ใช้เกียร์ Eaton นะครับ ตัวนี้จะเป็น Range gear นะ จะเป็น Range gear นะก็จะมี สวิตช์นะครับนะครับ อันนี้ range low range high นะครับ range low ถ้าเรายิง low ปุ๊บ ถ้า ในรถก็จะกลายเป็นรูปเต่านะครับ นะถ้าเรายิงขึ้นมา high ก็จะเป็นรูปกระต่าย นะครับ ก็หมายถึงว่าอันนี้เป็น range low เลื่อนขึ้นไป range high นะครับนี่เวลาจะวิ่งเกียร์ มาดูวิธีการใช้เกียร์นะครับ วิธีการใช้เกียร์ นะ ผลักมาซ้ายสุดเนี่ย ถ้าเราดึงลงล่างมาจะเป็น crawler gear สำหรับ crawler gear เนี่ยจะไม่มี synchromesh นะครับ เราต้องจอดรถนิ่งๆเท่านั้นถึงจะใส่ได้นะครับ ดันขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์ ถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถอยหลังก็จะมีอยู่สองเกียร์ด้วยกัน ก็คือถอย low กับถอย high นะครับ ถ้าเราเลื่อนเลื่อนคันโยกเกียร์ขึ้นมาตำแหน่งเกียร์ high มันก็จะเป็นถอย high ถ้าสวิตช์อยู่ตำแหน่งเกียร์ low ก็จะเป็นถอย low นะครับ ส่วนถ้าเราใช้เกียร์เนี่ยเรายิงสวิตช์ลง low อยู่แล้วก็เข้าหนึ่ง นะครับสอง สามสี่ เสร็จแล้วเรายิงสวิตช์ขึ้นมา high นะครับเป็น range high range high แล้วก็เข้าหนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นห้าหกเจ็ดแปด อันนี้วิธีการ ใช้เกียร์แบบ range gear นะครับ range gear เป็นเกียร์ Eaton ที่ใส่ในรถฮีโน่นะครับ